สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลูกให้พ่อออกจากบ้านถ้าจะอยู่ต้องทำสัญญาเช่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกห้า ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องทุกข์จากนายจำนงพูนแขอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่ หมู่ที่ แปด ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีว่าตนเองพร้อมด้วยภรรยารวมทั้งลูกๆสี่คนได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากถูกลูกสาวคนที่ห้าฟ้องขับไล่รวมทั้งบ้านที่อยู่อาศัยตอนนี้ตนรู้สึกเป็นทุกข์อย่างมากไม่รู้จะไปพึ่งใครจึงร้องสื่อเพื่อขอความเป็นธรรมผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านหลังดังกล่าวเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นได้พบกับนางจุฑามาศพูนแขอายุ สี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นลูกสาวคนที่สี่กล่าวว่าที่ดินดังกล่าวอยู่กันมาตั้งแต่เกิดพี่สาวคนโตก็ปลูกบ้านอยู่ตามประสาของเขาพอมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พ่อก็โอนที่ดินให้ลูกสาวคนที่ห้าถือว่าลูกสาวคนนี้เรียนชั้นปวสสมัยนั้นถือว่าสูงพ่อจึงไว้ใจโอนฝากไว้โดยจะให้พี่ชายคนโตโอนชื่อใส่ด้วยแต่พี่ชายบอกว่าไม่มีเวลาเพราะเขาวิ่งรถบรรทุกสิบล้อพี่ชายคนโตยังบอกว่าถึงเวลาค่อยมาแบ่งกันก็ได้พอถึงไปแล้วพี่ชายได้จากไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ทวงถามลูกสาวคนที่ห้าว่ามาแบ่งกันได้แล้วเพราะตัวเขาไม่ได้อยู่ที่นี่กระทั่งช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอบถามลูกสาวคนที่ห้าว่าจะแบ่งที่ดินกันได้หรือยังก็ยังได้รับคำตอบว่ายังไม่ว่างจึงบอกไปว่าขอให้แบ่งกันให้เสร็จๆตามที่ตกลงกันไว้เสียทีต่อมาก็มีทนายความมาดูที่ดินสอบถามลูกสาวคนที่ห้าทราบว่ามอบหมายให้มาดูที่ดินพร้อมกับให้พี่น้องทุกคนที่ปลูกบ้านอยู่ในที่ดินทำสัญญาเช่าอยู่อาศัยตามความต้องการของลูกสาวคนที่ห้าหากไม่ทำการเช่าพื้นที่จะฟ้องไล่ออกจากพื้นที่ดังกล่าวโดยอ้างว่าเป็นที่ของลูกสาวคนที่ห้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนายจำนงพูนแขอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีกล่าวว่ามันเสียความรู้สึกไม่คิดว่าเรื่องมันจะเกิดแบบนี้ตอนนี้ยังคิดไม่ออกถ้าถูกขับไล่ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนซึ่งตอนนี้ตนก็ไม่สบายหนักท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ